สวัสดีค่ะ วันนี้พี่การมีของอร่อยๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่การจะทำสาเกแกงบวดมะพร้าวอ่อนค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปเคี่ยวกะทิกันก่อนเลยนะคะ วันนี้พี่การใช้กะทิ สดนะคะ1กิโลครึ่งเพราะว่าสาเกของพี่การต้อง4ลูก ใบเตยสัก10ใบนะคะเพื่อนๆ สาเกพี่การก็ได้ล้างแช่น้ำปูนใสไว้เรียบร้อยแล้ว ผ่านมาก็ครึ่งชั่วโมง มีวัตถุดิบอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูนะคะ ก็มีน้ำตาลทราย แล้วก็เกลือป่นนะ แล้วก็แป้งข้าวโพดค่ะเพื่อนๆของเราก็มีแค่นี้เดี๋ยวเราแต่ว่าวันนี้พี่การจะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปหน่อยนึงเพื่อตัดรสให้กลมกล่อมนะน้ำตาลทรายวันนี้ใช้นะคะ400กรัมค่ะ แป้งข้าวโพดนะคะ5ช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยเกลือป่น1ช้อนโต๊ะค่ะ พี่การมีสูตรเพิ่มเติมรายละเอียดอยู่ใต้คลิปแล้วนะคะ เพื่อนๆไปลองทำดูนะคะ เมนูง่ายๆพี่การก็ตัดใบเตยนะคะ ใส่ลงไปในกะทิด้วย เพราะว่าจะให้เขาหอมนะคะแต่พอกะทิเดือดได้ที่เนี่ย เดี๋ยวเราก็เอาใบเตยออกจะได้ไม่เกะกะเวลาเราทำ เราเอากลิ่นแล้วก็กลิ่นหอมๆของเขาอย่างเดียวนะคะเราก็ใส่น้ำตาลทรายลงไป แล้วก็เคี่ยวไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็ใส่เกลือป่นลงไปเลยนะคะ1ช้อนโต๊ะ เพื่อนๆลองชิมดูนะคะ เอารสที่เราชอบ มันก็จะหวานเค็มปะแล่มปะแล่ม แต่เดี๋ยววันนี้พี่การจะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปด้วย รสเขาจะนัวๆนะคะ ไม่หวานแหลม เดี๋ยวพอเดือดได้ที่นะคะ เดี๋ยวพี่การก็จะเอาใบเตยออก สาเกนะคะ เวลาเราเอามาแล้วปอกแล้วก็แช่น้ำปูนใสไว้นะคะ วันนี้พี่การจะต้มซะก่อนค่ะ เอาสาเกต้มซะก่อน เพราะว่าเวลาเราใส่ในกะทิอ่ะ สาเกเขามียางไงคะ น้ำจะได้ขาวๆ เราเหมือนกับว่าเราเอายางออก แล้วก็วันนี้พี่การใส่เป็นมะพร้าวอ่อนน้ำหอมนะคะ วันนี้พี่การใส่ครึ่งกิโลเลยค่ะ มะพร้าวจากสวนของเราเองนะพี่การก็เอาใบเตยออกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บไป200 กรัมค่ะ เพื่อเขาจะได้น้ำกะทิก็จะได้หอม อันนี้เป็นน้ำตาลมะพร้าวแท้นะคะ พี่กาญจน์ซื้อจากอัมพวาเจ้าประจำ เดี๋ยวเราก็คนนะคะ เคี่ยวจนให้น้ำตาลเขาละลาย ใช้ไฟปานกลางนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องใช้ไฟแรงมาก เดี๋ยวเราปรุงน้ำกะทิของเราเนี่ยให้ รสชาติถูกใจแล้วเดี๋ยวเราก็เอา สาเกของเราที่เราต้มไว้ใส่ลงไปก็จะได้รวดเร็วนะคะ ต้มเพื่อที่จะเอายางออก ต้มเสร็จแล้วเราก็เอา ตักออกมานะคะแล้วเราก็ใส่ลงไปนะคะ สาเกนี่ทำประโยชน์ได้หลายอย่างนะคะจะเป็นแบบเราเอามาแกงบวดก็ได้หรือจะเอามาเชื่อมก็ได้นะคะเป็นสาเกเชื่อม พี่กาญจน์ก็ มีเมนูสาเกเชื่อม อยู่แล้วนะคะมีคลิปอยู่แล้วเพื่อนๆลองดูนะคะ ถ้าจะทำสาเกเชื่อมพี่กาญจน์มีวิธี เราก็เอามะพร้าวใส่ลงไปนะคะมะพร้าวอ่อนใส่ลงไปค่ะ เดี๋ยวพอเขาเดือดได้ที่แล้วนะคะเดี๋ยวเราค่อยใส่ แป้งข้าวโพดเพื่อที่ว่าจะให้น้ำ กะทิของเราข้นนะคะ ตอนนี้เรารอเขาเดือดก่อน วันก่อนพี่กาญจน์ไปที่อัมพวานะคะเพื่อนๆเขาเอาสาเกไปทอดนะคะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ใส่ น้ำ แป้งข้าวโพดลงไปนะคะ เห็นไหมคะน้ำแกงน้ำกะทิของเขาก็จะข้นขึ้นมาแล้วก็จะดูน่าทานนะคะ เวลาเราใส่น้ำตาลปี๊บลงไปน้ำกะทิเขาก็จะ สีเขาก็จะขุ่นนิดนึงแต่จะหอมแล้วก็อร่อยค่ะ เห็นไหมคะน่าทานไหมคะใส่มะพร้าวอ่อนลงไปด้วย เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะเราก็ใส่ถ้วยเสิร์ฟได้เลยค่ะ เพราะว่า สาเกของเราเนี่ยสุกแล้ว พี่กาญจน์ได้ต้มแล้วสาเกนะคะล้างแล้วเราก็แช่น้ำปูนหั่นแล้วก็แช่น้ำปูนสัก30นาทีนะคะแล้วก็เอาไปต้ม5นาทีนะคะนับจากน้ำเดือดนะคะ5นาทีค่ะ เพื่อที่จะเอายางออกอีก1รอบนะคะ สีสันเขาก็จะได้ดูน่าทาน เห็นไหมคะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ สาเกแกงบวดมะพร้าวอ่อนของพี่กาญจน์ น่าทานไหมคะเพื่อนๆคะ ไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ